เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ ก็ทรงแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อยกร่างกฎมหาเถรสมาคมฉบับใหม่ครับ ซึ่งฉบับเก่าเนี่ยมันถูกใช้มาตั้งแต่ปี 2521 แล้วก็ 2538 ก็คือ 47 และก็ 30 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ถือว่าไม่ได้อัปเดตมานานพอสมควร
อืมนานมากอืม
นะครับ พอโลกมันเปลี่ยนยุคสมัยมันเปลี่ยน
จริงจริง
กฎหมาย หรือว่ากฎที่มันเป็นกฎเกณฑ์เนี่ยมันก็ต้องมีการอัปเดตมากขึ้นนะครับ
ครับ
วันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ มีพระวินิจฉัยเห็นชอบในร่างกฎดังกล่าวครับ แล้วก็มีพระบัญชาให้เสนอต่อมหาเถรสมาคมนะครับ เพื่อพิจารณาอย่างเป็นทางการ
ครับ
รายละเอียดการประชุมเนี่ยมีการแก้กฎนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมีข่าวพระจำนวนหนึ่งทำผิดวินัยร้ายแรงเช่นเสพเมถุน
อืม นี่ไหลแรงสุดๆอืม
ใช้เงินทองฟุ่มเฟือย
ครับ
หรือว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับ
ครับครับ
ก็คือ1ครับกฎเรื่องของการลงนิหกรรมนะครับคือการตัดสินโทษทางสงฆ์ครับ
ครับ อืม
2กฎเรื่องการให้พระสละสมณเพศนะครับการให้พระสึกหากกระทำความผิดร้ายแรงจนไม่สามารถดำรงสมณเพศได้
ครับ อืม
ซึ่งกฎทั้ง2ฉบับมีความเชื่อมโยงกันใช้ในการพิจารณาและก็ตัดสินคดีเกี่ยวกับพระภิกษุ
ครับ อืม
ที่ปฏิบัติมิชอบนะครับผม
ครับ
ในสาระสำคัญของกฎใหม่นะคุณผู้ฟังครับ อันนี้พวกเราเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมได้
อืม
ครับผม
นะครับเขาบอกว่าหากมีหลักฐานชัดเจนนะฮะก็ถือว่าไม่ว่าหลักฐานนั้นจะมาจากประชาชน
อ่า
มาจากหน่วยงาน หรือมาจากเทคโนโลยีใหม่ๆเช่น
เช่นเป็นคลิปวิดีโอ
คลิปวิดีโอ
หรือว่าแชทหลุด
ได้หมด
หรือว่าเป็นเสียงได้หมด
อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไม่ใช่ AI
ครับ
ใช่
ที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นการกระทำความผิดนะฮะจะต้องปาราชิกนะครับแล้วก็
อืม อืมครับ
คืออะไรบ้างที่ต้องปาราชิกหนึ่งเลยเสพเมถุน
ครับ แน่นอนอันนี้
2ขโมยของ
ครับ
ครับ
อุพาขโมยของเยอะ
นะฮะ
นะครับ3ฆ่าคน
อันเนี้ยปาราชิกแน่นอนครับ
นะฮะแล้วเขาก็รวมไปถึงนะครับการที่ใช้เงินอย่างทุจริตด้วย
อ่าฮะแล้วก็มีระดับสังฆาทิเศษคือความผิดร้ายแรงรองลงมาเช่นมีการลวนลามหรือใช้เงินทองมากเกินควรนะ
นะฮะ
ลวนลาม คือ
ก็ยังไม่ถึงขั้นร่วมมีเพศสัมพันธ์
ลวนลามเนี่ยที่ผมเมื่อวานผมก็ไปศึกษามาว่าไอการลวนลามเนี่ยมันคือลักษณะแบบไหนลวนลาม
อ่า
อ่า
อย่างเช่นสมมุติว่า
อืม มีสีกามาอย่างเงี้ย
ไป มีสีกามาปุ๊บแล้วไปปิดทอง
อืม อืม
อ่า
ไปทำอะไรที่มันรู้สึกว่าผู้หญิงถูกลวนลาม
อืม
จับเนื้อต้องตัว
จับเรื่องตัวซึ่งไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
เกิดนะฮะบางทีเนี่ยบางคนก็ไปลงอาคมกันอะไรโน่นนั่นนี่ก็ต้องเธอต้องถอด
อ่าใช่
อ่า
เสื้อผ้าออกนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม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 
แล้วรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแต่ว่าต้องมีหลักฐานนะ
ใช่แล้วก็ต้องดูจุดประสงค์ในการจับเนื้อต้องตัวอะไร
อื ม
ใช
เงี้ยต้องไปตรวจสอบกันให้ละเอียดนะ
อืม่อืมอืม
นะ
นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ทีนี้มาพูดถึงโครงสร้างของอำนาจในการพิจารณานะฮะโดยว่าพระภิกษุทั่วไปทำผิดนะครับเจ้าคณะเนี่ยก็จะมีอำนาจในการพิจารณาเจ้าคณะนี่มีหลายแบบที่
ครับ ครับ
ครับ
เจ้าคณะธรรมดาระดับจังหวัด
อืม
อืม
เจ้าคณะภาค
อืม
ครับ
นะฮะถ้าเกิดทำผิดเนี่ยก็จะมีเจ้าคณะเนี่ยคอยตัดสินเหมือนเป็นศาล
อืม ใช่ของพระ
ของพระ
อ่า
อืม
นะฮะ
ครับผมแล้วก็ถ้าเป็นพระสังฆาธิการนะครับหรือว่ามีตำแหน่งทางปกครองเนี่ยเจ้าคณะใหญ่จะเป็นผู้พิจารณา
ครับ อืม ครับผม
ครับผม
นะฮะ และถ้าเป็นระดับสูงเช่นเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคเจ้าคณะใหญ่หรือว่าพระราชาคณะเนี่ย
อืมอืม
ก็จะต้องให้มหาเถรสมาคมเป็นผู้พิจารณา
ก็มีลำดับขั้นของเขา
ก็คือ เล่าง่ายๆแบบนี้ถ้าเป็นพระที่ไม่มีระดับชั้นหรือว่าเป็นพระ
พระภิกษุทั่วไป
ลูกวัดทั่วไปเนี่ย
อืมครับผม
ก็เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสนะครับ
อืม
อืม
ผมแล้วก็ถ้าสมมติเป็นเจ้าอาวาสหรือว่าเจ้าที่ปกครองเนี่ยก็คือให้ชั้นเหนือกว่า
ฉัน
ใช่ครับ
หนึ่ง
นึกว่า
เจ้าคณะผู้ใหญ่
ระดับ แต่ว่าถ้าจะโหเป็นราชาคณะเป็นเจ้าคณะจังหวัดที่ไม่มีใครเหนือกว่าเขาในจังหวัดนั้นแล้ว
เออ
โอเคก็ต้องเป็นมหาเถรสมาคมแล้ว
แหละ เข้าส่วนกลาง
อืม
นะครับผมนี่ก็
อืม นะฮะ
ถือว่ามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่านะครับถ้าสมมุติเป็นคดีร้ายแรงระดับปาราชิกแล้วก็มีหลักฐานชัดเจนให้พิจารณาไม่เกิน10วัน
ครับ
สำหรับคนที่มีอำนาจตัดสินต้อง 10วันเท่านั้นคุณจะต้องตัดสินเลยว่าสึกไม่สึก
ครับ อืม
ผิดไม่ผิดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ากรอบระยะเวลาชัดเจนถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยก็ต้องมาดูแล้วว่า
ครับ
อืม
มันมีเหตุผลอะไรให้มันเกินกว่านั้นแต่เบื้องต้นเนี่ยคือ10วันเท่านั้น
อืม ครับ
ซึ่ง เมื่อมหาเถรสมาคมเห็นชอบกับร่างทั้งสองนี้แล้วนะครับ จะขึ้นนำทูลเกล้าถวายสมเด็จพระสังฆราชเพื่อทรงลงพระนามรับรองนะครับแล้วก็จะประกาศในแถลงการคณะสงฆ์เพื่อให้เริ่มบังคับใช้ได้ทันทีนะครับ
ครับผมอืม
อืม
ก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยการตัดสินความผิดของพระสงฆ์ก็จะรวดเร็วมากขึ้น
อืม ครับ อืม
แล้วก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ครับ